Everybody dance now. Everybody dance now. Give me the music. Yeah.
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เลสมอส
สวัสดีค่ะ ช่วง Health Tip ในวันนี้นะคะ เราจะมาพูดถึงอนุมูลอิสระกันค่ะ ซึ่งเป็นสาเหตุหลักๆเลยนะคะ ที่ทำให้เรานั้นแก่ง่าย และก็เสียชีวิตง่ายนั่นเองค่ะ ปัจจุบันนี้นะคะโลกเรานั้นมีโรคภัยไข้เจ็บเยอะมากๆเลยค่ะ โดยเฉพาะโรคเสื่อมนั่นเองค่ะ คุณผู้ชมหลายๆ คนกำลังคิดและกังวลอยู่ใช่ไหมคะว่าเราจะชะลอความเสื่อมยังไงนะเราได้เภสัชกรหญิงคนหนึ่งค่ะ ที่เก่งมากๆเลยมาให้ข้อมูลเรานะขอต้อนรับเลยค่ะเภสัชกรหญิงเนตรภานั่นเองค่ะ สวัสดีค่ะ
สวัสดีค่ะ
ครั้งที่แล้วนี่เราคุยไปกับถึงเรื่องสารตัวหนึ่งก็คือ
แอสตาแซนติน
แอสตาแซนตินนะคะแล้วเรามีสารตัวอื่นที่นอกจากสารตัวนี้ไหมคะ
ใช่ค่ะ สารต้านอนุมูลอิสระและชะลอความชรา เกิดขึ้นทั้งจากภายในร่างกายและเกิดจากมลภาวะภายนอกร่างกาย ทำไมมันถึงเสื่อม ก็คือจริงๆเกิดจากความอัจฉริยะของร่างกายเราก็คือว่ามีกระบวนการที่จะต่อสู้กับ สิ่งแปลกปลอมหรือว่าเชื้อโรค ก็เลยสร้างสารที่เป็นอนุมูลอิสระ รวมทั้งมันก็ยังเกิดในปฏิกิริยาออกซิเดชันหรือว่าปฏิกิริยาที่ใช้ออกซิเจน เพราะเราสูดออกซิเจนเข้าไปใช่ไหมคะ
ค่ะ
แต่ว่าร่างกายเรามันมีกระบวนการเจือจางให้เพียงพอ แล้วก็พอไปจับเซลล์
ค่ะ
มันก็เลยอุปโลกนึกว่าเนี่ยคือสิ่งแปลกปลอมก็เลยทำร้ายเรา
อืม
ก็เลยเป็นที่มาของฝ้ากระนะคะ ความเหี่ยวย่นเหี่ยวหย่อนคล้อย ไปเกิดที่เซลล์ที่เรากลัวที่สุดก็คือเซลล์สมองก็จะเกิดโรคสมองเสื่อม
อืม
ความจำเสื่อม
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เลสมอส
เรดมอสผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่บำรุงร่างกายจากภายในสู่ภายนอก เพราะอุดมด้วยสารแอสตาแซนทินจากมอสแดงใต้ทะเลลึก และน้ำมันสกัดอีก 9 ชนิด ช่วยต่อต้านการเกิดของอนุมูลอิสระทั่วทั้งร่างกาย เรายังมีโปรโมชั่นให้คุณจ่ายน้อยลง สั่งซื้อเรดมอส 4 กล่อง 3,400 บาท เราแถมให้ฟรีอีก 1 กล่อง โทรเลย เรดมอสบำรุงร่างกายจากภายในสู่ภายนอก ผลิตภัณฑ์เพื่อสุขภาพในราคาที่คุณพิสูจน์ได้เรดมอสที่อุดมไปด้วยสารแอสตาแซนทิน ที่มีความสามารถในการต้านอนุมูลอิสระมากในขณะนี้ และยังมีส่วนผสมของไขมันไม่อิ่มตัว ที่สกัดได้จากเมล็ดพืชอีก 9 ชนิด จึงทำให้เรดมอสมีสารต้านอนุมูลอิสระ antioxidant ที่มากที่สุดในขณะนี้ บำรุงจากภายในสู่ภายนอก ในราคาเพียงกล่องละ 850 บาท สั่งซื้อเรดมอส 4 กล่อง 3,400 บาท เราแถมให้ฟรีอีก 1 กล่อง เรดมอสผลิตภัณฑ์อาหารเสริมที่บำรุงลึกถึงระดับเซลล์ ให้ประโยชน์ที่แรงกว่าวิตามินซี 6,000 เท่า มากกว่าวิตามินอ e 1,000 เท่า มากกว่าโคคิวเทน 150 เท่า และมากกว่าสารเบต้าแคโรทีนอยด์ 40 เท่า เพราะมีโปรโมชั่นพิเศษเมื่อสั่งซื้อเรดมอส 4 กล่อง 3,400 บาท แถมฟรีอีก 1 กล่อง ผลิตภัณฑ์เสริมอาหารที่เป็นประโยชน์ครบถ้วนที่สุดต้องเรดมอสเท่านั้น บำรุงจากภายในสู่ภายนอก ลึกถึงระดับเซลล์
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เลสมอส
กินตั้งเดือนหนึ่งก็พอ
สำหรับผู้หญิงคนไหนเนี่ยที่สนใจเรื่องความสวยความงามเป็นพิเศษเช่นฝ้ากระหน้าอะไรต่างๆเนี่ย
มันเริ่มมีแหละเริ่มมีปัญหาแล้วอันเนี้ย
ใช่มีนี่ก็เริ่มมีเหมือนกันค่ะ
ก็เริ่มก็ต้องมองหา
เราควรจะเน้นผลิตภัณฑ์หรือว่าสารตัวไหนเป็นพิเศษที่มากินควบคู่กันคะ
เราต้องย้อนมาดูที่ตัวเราอะค่ะร่างกายของเรามันมี2เฟสหรือ2สถานะสถานะน้ำกับสถานะไขมันเพราะฉะนั้นเวลาเราเลือกทานผลิตภัณฑ์เราต้องดูว่าสารนั้นๆน่ะมันละลายในไหน
ขอถามเรื่องน้ำมันตัวนี้เนี่ยน้ำมัน evening
Evening Primrose Oil
อ๋อ ไอตัวนี้นี่
น้ำมัน Evening Primrose เวลากินน้ำมันพวกนี้ไปใช่ไหมคะมันทำให้เขาเรียกว่าแขนงของการเกิดการอักเสบมันก็ถูกชิปไปแทนที่มันจะเกิดการอักเสบ
ช่วยอะไรคะ ค่ะ อืม ค่ะ
แล้วมันก็มาอีกทางหนึ่งที่กระบวนการอักเสบลดลง
อ๋อ เหมือนไปปิดทางกระบวนการอักเสบแทนแล้วสารตัวนี้น้ำมัน Black Seed
มันก็เป็นน้ำมันจากพืชชนิดหนึ่งนี่แหละค่ะทำให้เซลล์เนี่ยไม่ตาย
อืม
มันก็เลยถูกจัดว่าเป็นสารต้านอนุมูลอิสระชนิดหนึ่ง
มันช่วยไปบำรุงเซลล์อย่างนี้เหรอคะ
ที่ละลายใน ไม่กระบวนการเสื่อมสลายนะคะมันก็เกิดจากการที่พอมันเกิด free radical หรือสารอนุมูลอิสระเนี่ยมันก็ทำให้เซลล์ตายพวกนี้อย่างที่บอกเป็นแพะรับบาปมันไปตายแทน
วันนี้นะคะต้องขอขอบคุณพี่เภสัชกรหญิงเนตรนภามากๆเลยค่ะที่ให้ข้อมูลดีๆกับเราในวันนี้ได้รู้หลายๆอย่างเลยว่าเราควรจะกินอะไรไม่ควรกินอะไรควรจะดำเนินชีวิตของเราอย่างไรค่ะแต่ว่าวันนี้นะคะเราสองคนต้องลาคุณผู้ชมไปแล้วนะคะสวัสดีค่ะ
สนับสนุนโดย ผลิตภัณฑ์เลสมอส